สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบกับช่องบ่าวอัดหากินหมานแล้วครับผม เป็นจะไหนคือวะรถไม้เฮา รีวิวเอยรีวิวตัวใหม่ครับผม รุ่นยังนี่ หก เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ ซับปะเหลือเขาเป็นคนล่องครับพี่น้อง โอ้มันก็เขาซ้ำนี่ละ ว่าได้เหยียบว่าคันเร่งไหม แน่นอนแต่ว่า อ๋อผานหนามันมันเข่าเลิกปวดพี่น้องมันต้องยกผานหนากันนี้ครับ ผานหนามันเข่าเลิกบดีผานหลังมันเลยบ่ค่อยเข่าครับ มันต้องตั้งผานใหม่ โอ้พี่น้อง แจ๋ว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  ไม่ได้เหยียบนะคันเร่งไหม ซ้ำนี่นะ โอ้ยจุดจวดแม่ บ่เข้านะ ผานมันเบาว่ะวะ คือบ่คือบ่ บ่ได้เหยียบคาดแล้วครับรุ่นนี้ เดินหน้าถอยหลังครับบ่ต้องเหยียบคาด แจ๋วเลยครับ สับเปลือสับเปลือครัวแตก สับเปลือเขาเป็นคนร่องครับสับเปลือเขานี่ เออมันนี่คือเขาดีอยู่ เออคืออยู่กับมึงนี่เขา จำยิบเลย แจ๋วแจ๋วแจ๋วพี่น้อง ของใหม่ครับผมที่จะได้กระไถดีพี่น้องของใหม่เฮานี่ โอ้บาทว่าเอาไปดันดินนี่ก็สิดีครับพี่น้อง ผมว่าบาทหาสิบแรงครับพี่น้อง ดันบ่ค่อยไปปานใดครับมันอยากน้อยโพด โอ้ เบาดีครับผม ไถแบบบ่ได้ค่อยได้เร่งเลย ก็สิประหยัดน้ำมันดีครับ อย่า ของเจ้าของเจ้ามันได้เหยียบขาดบ่ แม่นบ่ โอ้ตัวนี้ครับมันไม่ได้เหยียบขาดครับ ขาดมันมีอยู่นะครับแต่ว่ามันเบาครับผมเหยียบไปกับเบาหนึ่ง ไถจำริบเลยพี่น้อง คือบ่พี่น้อง เฉพาะตัวรถนี่แปดแสนกว่าครับพี่น้อง บ่ทันรวมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ เฉพาะตัวรถเปล่าๆนี่ แปดแสนกว่า แห้งดีครับ จวดเลย เอ็ม หกสอง พี่น้องหกสิบสองแรงพี่น้องตัวนี้ เครื่องนี้หน่อยนึง แต่มันมีเทอร์โบครับ จวดเลยพี่น้อง ไทยดีแต่ว่า
ไปแหกห้องนั่นมึงมึงเปียกๆไหม เอามึงแหกหนาแรกมันก็ได้เลยล่ะ มันยังเป็นตะไคร้ ไปแหกห้องใต้สระน่ะมึง ให้ไหนมันเปียก
มาลองพี่น้อง ลองเบิ่งให้นี่พี่น้อง มีน้ำกับให้นี่ สูบน้ำเอามาใส่ สม มันคือสิโอ้ เป็นตะเลียนแห้งแต่ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ ฮะ มันก็เลียนเลยเว้ยมันซ้ำนี่บ่เลียนซ้ำได้สิเลียน ว่างหางลงแล้วมันก็ฟรีเลยแล้วนี่ตมๆดีเนาะ ห่วยห่วยจมเด้อเจ้า ไปแล้วไปแล้วจมบ่ โอ้มันเล่นโพดมันจะไถได้บ่พี่น้องนี่ รถใหม่เฮานะมาลองนี่ มาแล้วมาแล้ว โอ้มันเล่นโพดครับ ไถยากพี่น้องเล่นหลายกับไถยาก โอ้ย เบาดีครับบ่ค่อยได้แตะเลยคันเร่งนี่ ไปแบบนิ่มๆเลยพี่น้อง ไปแล้ว เล่นเละๆเลย ห่วยห่วยห่วย
ไอ้เกียร์หนึ่งก็ได้ตัวนี่ไอ้เกียร์สอง
จะซองวะเออ
รถเข้ามาสิไทยได้เกียร์สอง
ไปละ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  ยาวบ่พี่น้อง ของใหม่นะพี่น้องเนาะครับม้วนนะครับพี่น้องของใหม่ๆนี่ ไปดันดินก็สิดันดีครับดันดินรถดำเขานี่จวดเลยเลยนี่ วาดว่า มันเป็นตะแข็งแรงดีไหมครับ ครับโดยท่านสับเปลือครับผมขับเอา แผนกเทสรถครับกำลังเทสกันอยู่ครับผม เบิกว่าพี่น้อง โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วพี่น้อง หย่อนแสงกันหน่อยนะครับผมขอโทษขออภัยครับ ไถเกียร์หนึ่งครับ เกียร์สองเออแผ่นดินแห้งๆคืออยู่พี่น้อง แต่เรื่อยๆอยากนักปวดเกียร์สองนะ มักอยู่อย่างเดียวครับบ่มักอย่างดอกมักแต่มันบ่ได้เหยียบคาดเลยพี่น้อง <laughs> เดินนานถอยหลังนี่ใส่เลยครับเกียร์ดึงเอาดึงเอารถ ไปละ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  โอ้ย เป็นหล่องรถเกียวครับผม ไปละไปละ โอ้ยหล่องรถเกียวโค้มไปตะพื้ตะพื้ไปแล้ววะเนี่ย โอ้ยเลี่ยนไล่ก็ไปยาก คูบูต้า เอ็ม แปดสองสี่ศูนย์ เป็นแต่ประหยัดน้ำมันดีอยู่ครับเนี่ยมึง ไปแบบนิ่มๆเลยพี่น้อง โอ้ครับ สอรอลุยเองนะครับผมวันนี้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว คนขับ
ที่ไทยนาที่มันเป็นไอ
โอ้ไปแล้วไปแล้ว สลอครับสลอเอา ครับปิ่นมาเนาะรถไถเนาะ โดดก้มปลาก้มดงไปเถอะ
เริ่มมาแบกหน้าไปเพิ่นแบก
เฮ็ดล่องไม่ขึ้นมา เปิดใส่เปิดขวมันล่องเลิกๆไหม
โอ้ไปเขาผีกัน
เขาพี่วะไป สับเปลือเอากับงานยุ่งครับตัวนี้ โอ้ เอาสุยางในสับเปลือนี่ทั้งเผาผีทั้งไถนา ไปละอาลาดละ มาเบิ่งกับเสียดมครับเองครับมื้อนี้สิผ่านบ่ครับพี่น้อง รุ่นตัวนี้ออกออกออกมาใหม่ครับผมรุ่นนี้ กำลังเปิดตัวได้บ่โดนหนังมั้งครับ รุ่นนี้ถึงเดือนไปพี่น้อง ตัวหกสองนี่แต่ตัวหาเจ็ดมามาก่อนครับหาเจ็ดมาก่อน ในเบิ่งก็คือจังใหญ่บ่ลึกกันบ่ได้เลยพี่น้องหาเจ็ดกับหกสอง สูสีกันครับ ไปสิไถเปิดน้ำครับพี่น้องเปิดให้มันเป็นร่องน้ำไหลลงสระไว้ ไปแล้วครับ ของใหม่พี่น้องครับมวนเป็นตะนายเลยพี่น้องของใหม่ โอ้ เกียร์สองไปบ่ได้ครับผม ดินมัน เป็นดินเหนียวพี่น้องดิน เละ หนักครับพี่น้องไถเกียร์สองไปบ่ได้ดอก แต่ว่าดินแห้งนี่คืออยู่ครับดินแห้งไถมวน โอเคครับผม อ่ะ คลิปนี้มันสิโดนไปพี่น้องครับสำหรับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้ครับนี่ งานไถนา <laughs> รถใหม่พี่น้องไถมวน ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ